สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด สาม คิวนะฮะของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถตัก KOMATSU รุ่น WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น แปด นะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดตัวท็อปของค่ายของ KOMATSU ของเขาณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะให้เทียบมวยนะลูกค้าครับเจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ยกับรถที่ขายที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าศูนย์บ้านเราเนี่ยไปอีก สอง รุ่นนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยขายรุ่นใหม่สุดเนี่ยแค่รุ่น หก เท่านั้นนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น แปด และแน่นอนใหม่กว่ารถศูนย์สองรุ่นนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้รูปทรง body ของเขาก็แน่นอนนะฮะจะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยก็จะดูบึกบึนดู modern ดูหล่อดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่สวยมากนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็มีบังโคลนหลังมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนี่หล่อนะฮะ safety ก็จัดเต็มกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับพัดลมด้านหลังเป็นรุ่นใหม่นะฮะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับนี่นะฮะรถตัก สาม คิวก็แน่นอนนะจะมาพร้อมกับยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับอ่ะดูเครื่องยนต์ก่อนเลยใกล้ๆมือนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ นะครับสภาพฝั่งเทอร์โบนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดฝาก่อนเดี๋ยวพาเดินอ้อมไปดูอีกฝั่งด้วยนะครับ อ่านี่นะครับโอเคนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ฝั่งขวาของตัวรถจะเป็นในส่วนของสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะครับนี่เปิดเลยปึ๊บ ภาพนะครับบอกได้เลยว่าสวยจัดนะครับตัวนี้นะครับแห้งกริบเลยจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็โพสเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติหมดเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับตัวนี้นะฮะ นี่เนียนกริบแขนเขินสวยรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับตัวนี้นะครับสภาพบุ้งกีสวยนะครับนี่นะฮะรอยทะลุไม่มีนะครับเนื้อเต็มๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ตัวนี้แน่นอนเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับซึ่งการใช้งานของเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าขับใช้งานได้ง่ายมากๆเพราะว่าเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้าครับการใช้งานคือง่ายเลยผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวแล้วก็เหยียบกันยาวๆได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพลูกเกียร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นไปลอง test ด้านบนตัวเก๋งกันนะครับอ่ะดูใกล้ๆเลยนะครับ แห้งกริบนะครับบอกเลยจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับสภาพเกียร์แห้งๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับอ่ะขึ้นไปด้านบนกันนะครับภายในหัวเก๋งนะครับนี่นะฮะสภาพสวยเบาะตีโลโก้ KOMATSU แบบนี้เลยหล่อๆรูปทรงสปอร์ตมากๆหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับนี่กล้องหลังก็อยู่ด้านขวานะครับสวยงามมากๆนะครับพวกแอร์เอ้ยการทำความเย็นของเขาเนี่ยก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อสวยนะครับ control เป็น control คู่แบบนี้ขึ้นลงหนึ่งตัวคว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับลูกค้าอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูก่อนเลยนะครับนี่นะฮะอ่ากดตัวลอยได้สบายๆชิวๆนะครับตัวนี้นะฮะนี่ ยกแขนให้ดูด้วยนะครับบอกได้เลยว่าปั๊มเนี่ยแรงดีนะครับพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยตัวนี้นะครับนี่นะฮะนิ่มมากนะฮะใช้แค่นิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะลูกค้าครับบอกได้เลยว่าขับทั้งวันเนี่ยไม่มีเหนื่อยนะครับ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวมาลองขับ test เกียร์กันในส่วนของเกียร์อย่างที่บอกไปด้านล่างเป็นเกียร์ออโต้เนาะซึ่งการใช้งานของพวกเกียร์ปั๊มเนี่ยเขาจะต่างจากเกียร์ torque ธรรมดารุ่นเก่านะครับเขามีตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกันนะแต่ว่าลักษณะการใช้งานของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันคือถ้าเกิดเป็นเกียร์ torque รุ่นเก่าเนี่ยถ้าเราเลือกที่เกียร์ใดเกียร์หนึ่งไปแล้วเนี่ยเลือกใช้งานที่เกียร์ใดเกียร์หนึ่งไปแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้งานทำงานที่เกียร์นั้นทันทีใช่ไหมครับถ้าเป็นเกียร์ torque นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับตัวเลขตัวนี้เนี่ยมีให้เราเลือกนะฮะว่าเราต้องการจำกัดเกียร์ตัวรถเนี่ยให้วิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับอ่าก็คือถ้าเกิดเลือกจำกัดที่เกียร์สามแบบนี้นะครับรถเนี่ยก็จะวิ่งแค่สามเกียร์นะครับหนึ่ง สอง สามนะฮะสลับไปมาตามความเร็วของตัวรถเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ข้ามไปเกียร์สี่แต่ถ้าเกิดผมเลือกจำกัดที่เกียร์สองนะฮะรถก็จะวิ่งแค่สองเกียร์นะครับหนึ่ง สองนะฮะสลับไปมาตามความเร็วของตัวรถเท่านั้นนะฮะจะไม่ข้ามไปเกียร์สามและก็จะไม่ข้ามไปเกียร์สี่นั่นเองนะครับอ่าลักษณะการใช้งานจะเป็นประมาณนี้ก็มีแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่เคยใช้ก็อาจจะต้องลองขับเล่นสักสิบนาทีสิบห้านาทีให้มันชินก่อนนะครับประมาณนี้นะโอเคแล้วก็การใช้งานเวลาขับขี่ของเขาเนี่ยคือเวลาที่เราใส่เกียร์เดินหน้าหรือว่าเกียร์ถอยหลังไปแล้วเนี่ยลูกค้าครับพวกเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่ๆเนี่ยรถมันจะไม่ไหลนะครับเนี่ยผมไม่ได้เหยียบเบรกนะคือรถมันจะไม่ไหลเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับนี่แล้วก็จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะช่วยเบรกเองไปในตัวด้วยนะครับช่วงหน่วยเขาเรียกว่าไงนะช่วยหน่วงแล้วก็เบรกเองในตัวนะครับนี่นะฮะสังเกตว่าผมไม่ได้เหยียบเบรกนะเหยียบคันเร่งไปปุ๊บพอผ่อนคันเร่งปั๊บนะฮะเขาจะเบรกเองแบบนี้นะครับนี่เป็นระบบการใช้งานของเขาซึ่งบอกได้เลยว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเราขับใช้งานกันทั้งวันเมื่อไหร่เนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆเลยนะครับอ่าเบรกนี่คือใช้แค่ตอนแบบฉุกเฉินเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะพวงมาลัยนิ่มนะครับ นี่เรื่อง speed ต้นนะฮะความแรงของเกียร์ไม่ต้องพูดถึงตัวนี้เนี่ยแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้เลยตัวนี้นะครับนี่คือเหยียบไปไม่ต้องรอรอบนะครับลูกค้าครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บเลยตัวนี้นะครับนี่นิ่มนะฮะอ่าเกียร์แรงพร้อมลุยนะครับคอนโทร control พวงมาลัยนิ่มนะครับนี่ขับมือเดียวได้สบายๆชิวๆขับทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะครับบอกได้เลยว่าท่านใดที่กำลังตามหารถตัก สาม คิวนะเน้นความเป็นรุ่นใหม่ ทำงานไวๆคล่องแคล่วคล่องตัวขับนิ่มๆขับสบายๆนะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะจ๊ะโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับผมของเจ้าตัวสามสองศูนย์รุ่นแปดคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตามสายรถตักตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยสภาพกริบๆนะฮะเอาไปเนี่ยใช้งานกันได้ยาวๆเลยตัวนี้นะครับพวกแรงปั๊มเครื่องนะฮะเกียร์นะฮะของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยที่สำคัญค่าตัวไม่แพงด้วยนะลูกค้าครับอยู่ช่วงล้านปลายเท่านั้นนะฮะไม่ถึงสองล้านนะตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านได้สนใจรีบจับรีบจองได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะฝากไว้ตอนนี้กับตัวของ KOMATSU WA สามร้อยยี่สิบรุ่นแปดคันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ